ต่อไปก็จะ เอาเป็นปลายโคมา แล้วก็จะต่อไปเลย ให้เหมือนไปจะมาเลยนะคะ มากับแมวนี่ แต่ว่ากินอาหารกินกรอบๆมีอะไรให้เหมือนกินเลยนะ มีบ้าน ตัวนี้ก็จะเป็นบ้านแบบนี้นะคะ บ้านจะเหมือนเป็นเจ้าหญิงกับแมวกับหมาด้วย มันจะอยู่ด้วยคนได้ เพราะว่าต้องเอากระป๋อง ต้องเอากระป๋องมาก่อน ต่อไปก็จะลงค่ะ ต่อไปก็จะเอาตัวนี้มา แล้วก็จะบุกต้นไม้ไปเลย เห็นไหม จะปลูกต้นไม้แบบนี้ ถ้าเอาจะกระบอกมา ถ้าจะใส่ลงในนี้ ถ้าจะเอาต้นไม้มา เอาใส่ลงในนี้เลย จะได้สวยๆ ต่อไปก็จะเป็นเก้าอี้ไว้ที่นั่งลง ตัวนี้เป็นโต๊ะค่ะ เอาไว้นั่งกินข้าว เอาไว้กินจะกินมัมมัม ตัวนี้เป็นห้องครัวค่ะ เดี๋ยวพาจะทำตู้เสื้อผ้า พาจะทำตู้เสื้อผ้าเอง เดี๋ยวพาลงบันไดก่อน เดี๋ยวพาจะทำตู้เสื้อผ้าให้ เลย เดี๋ยวต้องเอาตู้เสื้อผ้านะ พามาแล้ว พามาแล้วค่ะ ต่อไปก็จะเอาเป็นตู้นะ แล้วก็เอาไว้ที่อาบน้ำนะคะ เดี๋ยวก่อน ผิด <laughs> พาบอกว่ามันทำผิด <laughs> มันผิดด้วยพาก็เลยทำผิด ต่อไปก็จะเอาอะไรนะ เป็นตู้เหรอ ไม่มีที่วางแล้วอะ เขาบอกว่าไม่มีที่วาง วางตรงไหนดี วางตรงไหนดีล่ะ แล้ววางตรงไหนดีตู้ล่ะ เดี๋ยววางตรงนี้ด้วยกันให้สองคู่นะ ให้มาสองข้างเลย ให้เหมือนสองข้างเลยเป็นตู้ ใกล้จะเป็นตู้ซักผ้าไว้จะ เป็นตู้ซักผ้าไว้จะ เปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะเอาไว้จะเปลี่ยนเสื้อผ้าจะมีตู้ซักผ้าด้วย เอาไว้ตัดแต่ง แต่ว่ามีประตูแล้วก็ใส่ประตูไปเลย เห็นไหมตู้ซักผ้าเอาไว้แต่ง นี่ค่ะ นับมันถึง2 3เป็นตู้เสื้อผ้า ตัวนี้เป็นตู้เสื้อผ้า เอาไว้จะเปลี่ยนเสื้อ ต่อไปก็จะ ไปทางประตูค่ะ ต่อไปก็ปิดยุงจะเข้ามา แล้วก็มันฝนตกแล้วต้องไปเข้าบ้าน อะไรอ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นคือกูอี้ค่ะไว้สำหรับเป็นที่นั่งลง ต่อไปก็จะเอาสีชมพูมาเอาไว้จะต่อคู่กัน แต่ว่าต้องวางตรงไหนดีล่ะ สีชมพูล่ะ ต่อไปก็จะเอาเป็นที่ต้นไม้นะคะแล้วก็จะปลูกผักจะเหมือนสี คนละอัน แล้วก็จะเอาเป็นสีนี้ แล้วก็จะกดเลยเดี๋ยว
อ่ะ